วก็เดินในแบบที่เขาไม่ใหลงเนี่ยนเลยเห็นได้รทำงานไทยทำอืมไทยที่เราไม่รู้เห็นเขาเป็นส่วนหลักอะไรอันมันเติมมันมานแล้วโบเห็ยางวามันบอกเนี่ยให้ไปน้ำแกงแกงแกงแก แซวีปีพุนสวยอกเน่ดเปิดไปเีนนี้เข้าไปเฮทีไปให้มากมันบ่อยเปิดนะเดือนแสงเดอนสงไม่ยืนฟังมั้ยืมฟังไม่พูดเถาเ้าเลยเอาไปซ้อมซาไทั้งคู่เราะว่าวไ่ไม่พวดเถ่าเ้ว้ดิิ มีสาวแงเยเจอแคนี้คนเออนั่งเครื่องน้เออห่ายอกเาเอารถออกไปวะโอ้โหแกมือหยอกแ้แกหยอกตัวจังมวยห้ามเลือกห้ามเหดแกมือเงินตรง